ไม่ว่าเจอสิ่งใดเนิ่นนานไปก็แปรเปลี่ยนสักวัน เคยวิ่งตามความฝันแต่บางครั้งก็ต้องหยุดแค่นั้น เมื่อก่อนเคยรักเคยผูกพันแต่มาวันนี้มันเป็นเพียงคนเคยได้รู้จักกันวันนี้มีสุขใจแต่ต่อไปสักวันคงวุ่นวาย หากความทุกข์ทนจางหายอาจจะมองเห็นความสุขอีกครั้งจึงทำให้ฉันได้เข้าใจทุกสิ่งเปลี่ยนผันสักเท่าไรฉันจะก้าวเดินต่อไปอย่าลืมเรื่องราวที่ผ่านที่เคยได้เจ็บช้ำยังมีเรื่องราวที่ดีที่เคยได้จดจำเก็บคืนและวันที่ผ่านที่เคยได้ปวดร้าวยังมีเรื่องราวที่ดีที่รอให้จดจำ วันที่ทำผิดไปอาจเจอใครที่เข้าใจสักคน ในความมืดมนสับสนอาจเจอคนที่จริงใจไม่ยากนักจึงทำให้ฉันได้มั่นใจทุกสิ่งเปลี่ยนผันสักเท่าไรฉันจะก้าวเดินต่อไปอย่าลืมเรื่องราวที่ผ่านที่เคยได้เจ็บช้ำยังมีเรื่องราวที่ดีที่เคยได้จดจำเก็บคืนและวันที่ผ่านที่เคยได้ปวดร้าวยังมีเรื่องราวที่ดีที่รอให้จดจำใน ความมืดมิดยังมีดวงดาวและแดดยามเช้าพาให้เราก้าวไป อย่าลืมเรื่องราวที่ผ่านที่เคยได้เจ็บช้ำยังมีเรื่องราวที่ดีที่เคยได้จดจำเก็บคืนและวันที่ผ่านที่เคยได้ปวดร้าวยังมีเรื่องราวที่ดีที่รอให้จดจำ
สวัสดีครับวุฒิกีตาร์มิวสิกนะครับ เราจะมาแนะนำนะครับ วิธีการตีคอร์ดเพลงผ่านนะครับของ slot machine นะครับ เราจะมาเล่นกลุ่มของคอร์ด C นะครับเป็นคอร์ดง่ายนะครับคอร์ด C คอร์ด A minor คอร์ด F คอร์ด D minor นะครับจะประมาณนี้แล้วก็จะมีคอร์ด B flat นะครับ จะแบบนี้นะครับผม B flat นิ้วชี้กดเส้น1นะครับนิ้วกลางนะครับกดที่เส้นที่4นะครับ ช่องที่3แล้วก็นิ้วนางลงที่เส้นที่3นิ้วก้อยลงที่เส้นที่2นะครับ เป็นคอร์ด B flat นะครับ B flat นะครับ ครับผมสำหรับ จังหวะการตีคอร์ดก็จะเป็นจังหวะ ลงลงขึ้นขึ้นลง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 ลง ลองฝึกช้าๆดูนะครับผมก็จะ สามารถเล่นเพลงนี้ได้แบบง่ายๆนะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีตีคอร์ดประมาณนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กดไลค์ให้แน่เด้อถูกใจให้นำแน่ กดซับให้แน่แม่ กดแชร์แน่จากเทือ หนึ่งคน หนึ่งใจคงไม่มากมาย อยากขอแค่กำลังใจเท่านี้ หากเธอได้ผ่านมาช่วยรักษาน้ำใจไมตรี กดไลค์สักทีคงไม่ว่ากัน